I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เซอร์จิมประหยัดต่อเตรียมปลดพนักงานสโมสรอีก 200 ชีวิต ล่าสุดตามรายงานจาก The Athletic สื่อความน่าเชื่อถือสูงได้เปิดเผยว่าในตอนนี้เจ้าหน้าที่บริหารของ Manchester United บางคนได้ตำหนิการทำงานและการตัดสินใจของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับรวมไปถึงแดนแอชเวิร์ธอดีตผู้อำนวยการกีฬาและกลุ่มบริหารงานของอีนีออที่พวกเขาตัดสินใจผิดพลาดในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ที่ผ่านมาในการที่ตัดสินใจให้เอริกเทนฮากได้อยู่ทำหน้าที่ต่อหลังจากคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จและนำไปสู่การใช้เงินละลายไปอีก 200 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วกุนซือชาวดัตช์ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งอยู่ดีหลังคุมทีมในฤดูกาลนี้ไม่ถึงครึ่งซีซั่นด้วยซ้ำโดยพวกเขามองว่านั่นเป็นการนำไปสู่การปลดพนักงานมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังจากเดิมที่ปลดไปแล้วก่อนหน้านี้มากถึง 250 คนและในตอนนี้เซอร์จิมก็มีแผนที่กำลังจะปลดพนักงานเพิ่มอีก 200 คนเพื่อเปิดทางให้ทีมได้ใช้จ่ายเงินในช่วงตลาดซัมเมอร์ 2025 ที่จะถึงนี้โดยไม่มีผลกระทบต่อกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกหรือว่า PSR ซึ่งการเตรียมเลิกจ้างพนักงานอีก 200 คนในครั้งนี้มันจะกระทบโดยตรงกับแผนกฟุตบอลของสโมสรที่จากรอบแรกจำนวน 250 คนนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานด้านธุรการและการเงินแต่ว่าในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะแตกต่างออกไปจะเป็นการปลดพนักงานด้านฟุตบอลโดยตรงที่สโมสรรวมไปถึงหัวใจหลักสำคัญก็คือเครือข่ายแมวมองทั่วโลกนะครับที่เฝ้าดูฟอร์มนักเตะอยู่ในเวลานี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีพนักงานอยู่มากถึง 1,100 คนในวันที่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาบริหารงานซึ่งเขามองว่าจำนวนนี้มากเกินไปหากเทียบกับผลงานของทีมในช่วงหลังและหากนำไปเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองที่มีขนาดองค์กรใหญ่เช่นเดียวกันสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้มีพนักงานรวมประมาณ 520 คนเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยกว่าแมนยูเกินครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวทำให้นโยบายการลดพนักงานของอีนีออสจะยังคงดำเนินต่อไปในปีนี้ซึ่งการปลดพนักงานครั้งนี้จะยังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เซอร์จิมจะทำอย่างแน่นอนดูแล้วก็รัดเข็มขัดอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนโยบายของอีนีออสแต่ถ้าหากไปเทียบกับทีมอื่นๆนะครับอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าทีมปีศาจแดงจ้างพนักงานมากกว่าเกินครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เนื้อหอมจากสื่อเผย 4 ทีมใหญ่ยุโรปสนดึงการนาโชจากแมนยูซัมเมอร์นี้ ล่าสุดดูเหมือนว่าตัวของอเลฮันโด การนาโชจะมีโอกาสอำลาแมนยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลนี้ เมื่อล่าสุดตกเป็นข่าวว่านอกจากนาโปลีแล้วยังมีอีก 4 ทีมยักษ์ใหญ่แสดงความสนใจดึงตัวนักเตะไปร่วมทีม หลังจากที่มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมให้ทีมที่สนใจยื่นข้อเสนอเจรจาดึงตัวการนาโชแข้งแห่งอนาคตไปร่วมทีมได้หากได้ค่าตัวที่เหมาะสมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมามี 2 ทีมอย่างนาโปลีและเชลซีที่เปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจังในการคว้าตัวการนาโชแต่ว่าข้อเสนอของทั้งสองสโมสรยังไม่ถูกใจแมนยูมากนัก แม้จะมีรายงานว่าข้อเสนอสูงสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับก็คือ 55 ล้านยูโรจากนาโปลีแต่เชื่อว่าทีมปีศาจแดงจะยอมขายก็ต่อเมื่อพวกเขาได้รับข้อเสนอมากกว่า 80 ล้านยูโรเท่านั้นและล่าสุดเดลิเมลสื่อชื่อดังของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าอเลฮันโด การนาโชแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงเนื้อหอมต่อไปในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับและตัวนักเตะเองก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถแตะต้องได้ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกต่อไป โดยล่าสุดมีถึง 4 สโมสรใหญ่ของยุโรปนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมง เชลซี และแอตเลติโกมาดริดตกเป็นข่าวที่จะคว้าตัวอเลฮันโด การนาโชไปร่วมทีมและคาดว่าทางทีมปีศาจแดงก็พร้อมปล่อยเช่นเดียวกันนะครับโดยตั้งค่าตัวอยู่ที่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 80 ล้านยูโรสำหรับทีมนอกลีกแต่สำหรับทีมในลีกที่สนใจคว้าตัวการนาโชอาจจะสูงถึง 100 ล้านยูโรเลยทีเดียว นอกจากนี้สื่อรายงานว่าสาเหตุที่ยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยตัวการนาโชเป็นเพราะการขายนักเตะจากอะคาเดมี่จะทำให้ทีมได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้ามาโดยทันที และจะมีผลอย่างมากนะครับในการเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเดินหน้าแผนดึงตัวแควนด้ากลับมาร่วมงานอโมริมซัมเมอร์นี้ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีแผนการที่จะคว้าตัวเจโอวานนี่แควนด้าวิงแบ็กขวาดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เคยถูกปลุกปั้นโดยลูเบนอโมริมเข้ามาร่วมทีม โดยล่าสุดเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงติดตามดูฟอร์มของเจโอวานนี่แควนด้าอย่างใกล้ชิดและมีแผนการที่จะดึงตัวมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อร่วมงานกับลูเบนอโมริมอีกครั้งก็ยังดำเนินอยู่ต่อในเวลานี้ โดยที่ทีมแมวมองของปีศาจแดงจะตามดูฟอร์มของแควนด้าไปจนจบฤดูกาลหลังจากที่มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามองแควนด้าตั้งแต่ประเดิมสนามให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นนักเตะยังคงร่วมงานกับลูเบนอโมริมในบทบาทที่เล่นส่วนใหญ่ก็คือวิงแบ็กทางด้านขวา แม้ว่าตัวของเจโอวานนี่แควนด้าจะเป็นปีกที่ถนัดเท้าซ้ายก็ตาม และปัจจุบันรูปแบบการเล่นภายใต้โค้ชคนใหม่ของสปอร์ติ้งลิสบอนเปลี่ยนแปลงไปจากตำแหน่งเดิมนะครับก็คือปัจจุบันตัวของแควนด้าได้เล่นตำแหน่งตัวรุกริมเส้นแบบเต็มตัว โดยปัจจุบันตัวของแควนด้าลงเล่นไปแล้ว 36 เกมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ยิงไปได้ 2 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จุดเด่นเลยอยู่ที่ความเร็วนะครับและลีลาการเลี้ยงบอลที่สามารถสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนบอลได้ ทั้งนี้ตัวของแควนด้าเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว โดยที่ยืดอายุสัญญาออกไปจนถึงปี 2027 และเพิ่มตัวเลขค่าฉีกสัญญาจากเดิมคือ 45 ล้านยูโรเป็น 100 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยอายุที่น้อยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น เชื่อว่าทีมปีศาจแดงจะเจรจาให้ตัวเลขน้อยลง เนื่องจากพวกเขามองว่านักเตะยังมีประสบการณ์น้อยนะครับ แถมยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากนักเพิ่งขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เป็นฤดูกาลแรกเท่านั้น โดยนอกจากชื่อของเจโอวานนี่แควนด้าแล้วในตำแหน่งแบ็คขวา ล่าสุดยังมีชื่อของเจาคันเซโลเข้ามาในลิสต์เสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน หลังมีรายงานเข้ามาว่าแมนยูไนเต็ดนำโดยโอมานเบอร์ราด้ากำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเจาคันเซโลแบ็คขวาประสบการณ์สูงวัย 30 ปี ของอัลฮิลาลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งตัวของโอมานเบอร์ราด้า CEO ของสโมสรมองว่าการคว้าตัวเจาคันเซโลจะเป็นการเพิ่มนักเตะที่มีประสบการณ์เข้ามาสู่ทีมปีศาจแดงได้ โดยที่ตัวของเจาคันเซโลเพิ่งย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอัลฮิลาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับด้วยค่าตัวเพียงแค่ 25 ล้านยูโรเท่านั้น และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah.